คุณน่ะกลัวผีจะตาย ไม่กล้าไปคนเดียวหรอก ฉันรู้
แต่ที่นั่นน่ะ ผีดุนะ
หรอ ไม่เห็นมันจะเหมือนบ้านมีผีดุตรงไหน ก็เหมือนบ้านธรรมดานี่เอง
ผมก็ฟังมาจากรายการวิทยุรายการสยองขวัญน่ะ
คุณคิดดูสิ งานเนี้ย คุณได้ทั้งสองเด้งเชียวนะ เด้งแรก จะได้พิสูจน์ไงว่า เมียผม ฝีมือจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า
ผมปรัชญาครับ เรียกปัดเฉยๆก็ได้
ฉันสวยค่ะ
มาถึงขั้นนี้แล้วอะ ถ้าคุณไม่ทำอะไรอะคนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือฉัน
ฉันเพิ่งรู้ว่าผู้ชายที่ฉันทิ้งทุกอย่างมาเพื่อใช้ชีวิตร่วมกับเขา ไม่เหมือนผู้ชายทั่วไป ไม่เหมือนจริงๆ สวยร้องไห้ทำไมอะครับ
คุณนิธิรู้เรื่องของเราแล้ว สวยผิดเองค่ะ คุณนิธิจะทำอะไรก็ได้ แต่
แต่อะไรเหรอ แต่อะไร เธอกับเขาติดต่อกันบ่อยครั้งขึ้น บ่อยตามความรู้สึก ที่ใจของทั้งสองเรียกร้อง
สวยไม่อยากให้คุณเดือดร้อน
ขาดคุณไม่ได้อะ
สวยก็รักคุณ
ตัวตัวใครตัวมันแล้วกันนะพี่ แล้ว